สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับผม Pom Thnasan นะครับ เป็นนักเรียนของ KDFX หาดใหญ่ คราวก่อนผมพูดถึงการติดตั้ง MT4 เวอร์ชันใหม่ เพราะว่า KDFX KDFX มีการอัปเดตแล้วก็พัฒนาอยู่เรื่อยๆ ในในเวอร์ชันใหม่เนี่ย ถ้าถูกต้องเนี่ยจะขึ้นด้านหัวที่title ของโปรแกรมว่า KDFX Company ถ้าคนใดที่เป็นลูกค้าของ KDFX หรือต้องการจะโหลดมาเพื่อทดสอบทดลองใช้โดยไม่ต้องสมัครเป็นสมาชิก หรือว่าเปิดพอร์ตการลงทุนกับ KDFX ก็สามารถดาวน์โหลด MT4 ขึ้นมาแล้วเปิดบัญชี demo เพื่อที่จะทดสอบทดลอง หรือว่าหาความรู้หาประสบการณ์ในการเทรดค่าเงินได้ ในกรณีที่เราต้องการจะยกเลิกการติดตั้ง เราจะเรียกว่าการ uninstall ผมจะแนะนำเฉพาะที่เป็นของ Windows นะครับ Windows นี่คือเราหาเมนู Control Panel หากเป็นหากหากแต่ละคนเนี่ยเป็น Windows แต่ไม่มีเมนูแบบนี้ ให้เราเอาเมาส์มาคลิกบริเวณบริเวณขอบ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 ด้านล่างหรือด้านบน เขาจะขึ้นเป็นตรงนี้ขึ้นมาให้เราคลิกไปที่ตัว Setting แต่นี่ของผมใช้ตรงนี้นะครับ Control Panel แล้วก็เราเลือกที่ Uninstall Uninstall a program เราก็มาเลือกที่ KDFX ตัวนี้ที่เป็นรูปภูเขาสามลูกนี่แหละ เวอร์ชันเก่านี้ผมจำไม่ได้ว่ายังใช้ตัวตัวตัวนี้อยู่หรือเปล่า เราก็คลิกขึ้นไป โดยปกติจะไม่มีอะไรมาก เราก็แค่คลิก next ขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ไม่สนใจหรือไม่หมายเยอะกับข้อมูลเก่าที่เป็นบัญชี demo อะไรพวกเนี้ย เราก็คลิกคลิกไปด้วย แล้วก็มันจะลบออก พอลบเสร็จเรียบร้อย ก็ให้เราคลิก finish แบบนี้คือเรียบร้อย เมนูที่อยู่ตรงนี้ ไอไอคอนที่อยู่บนหน้าจอนี่จะลบ จะลบออกไป ส่วนการดาวน์โหลดขึ้นมาติดตั้งใหม่ก็ให้ดูตามวิดีโอครั้งแรกที่อัพไปแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตั้งไว้ให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ